โอเคแต่เดี๋ยวผมไม่ได้ช็อต feel นะแต่คือเดี๋ยวน้องมาผมกรี๊ด กรี๊ดผมหน่อยได้ไหมอยากมี moment แบบเป็น feel นี้มั่งอ่ะขอแป๊บนึงได้ไหมแบบกรี๊ดกรี๊ดให้ผมหน่อยนะแบบเพราะว่าทำงานมาเนี่ยตรงสี่สิบแล้วยังไม่เคยถูกกรี๊ดอย่างนี้ส่วนมากมีแต่กรี๊ดผวากรี๊ดกลัว อ่ะขอเสียงให้ต้อมอธิวัฒน์หน่อยเร็ว ทำงานมายี่สิบปีเพิ่งมีคนกรี๊ดให้อ่ะโอเคขอบคุณครับขอบคุณเดี๋ยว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 ผมจะกลับมาพร้อมกับศิลปินแล้วก็พิธีกรทีมงานที่น่าดูกับผมแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆและยังเพิ่งไปไหนอยู่ตรงนี้กันก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันขอพักเวทีแป๊บนึงคอแห้งอยากกินน้ำเดี๋ยวเจอกันครับ แต่ทุกท่านครับไม่ต้องมองอะไรที่ไม่มองผมนะตอนนี้น้องแจมมาแล้วส่งเสียงให้น้องแจมหน่อย แม่ แม่ ต้องให้เขาจริงๆโอเค จ้า จ้า จ้าเดี๋ยวลงไปให้ก็คือหมดมันน้อยใจ รู้แล้วรู้แล้วผมแจมเขาดกจังเลยเนาะกินไข่วันละกี่ฟองไม่รู้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้า session ต่อไปมีคำถามเรื่องผมซึ่งคุณผู้ชมที่มาร่วมงานก็อยากจะถามคุณหมอแล้วก็อาจารย์หมอที่มาในงานครับ เรื่องของผมหนังศีรษะแล้วก็การดูแล ถามอาจารย์เลย ขอเคล็ดลับในการดูแลผมหน่อยผมที่ร่วงไปแล้วจะสามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้จากผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาใช้และเคลมว่ามันทำให้ผมขึ้นได้จริงหรือไม่ครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ ก็จริงๆแล้วผมบางเนี่ยจริงๆผมเนี่ยอยากจะเรียกว่าเหมือนกระจกส่องสุขภาพนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีผมบางเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่าเอ๊ะเรามีปัญหาสุขภาพอะไรนะครับ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เป็นสาเหตุก็คือเรื่องของพันธุกรรมและฮอร์โมน
ครับ
นะครับ จริงๆพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะดูแลรักษาได้นะครับ โดยการใช้ยานะครับ ทั้งยากินยาทาหรือว่าถ้าสุดท้ายก็อาจจะต้อง การผ่าตัดทดแทนเส้นผมนะครับ
ครับอ่าก็เป็นการปลูกกราฟผมอะไรที่เขาโฆษณากัน
ครับ
อาจารย์ครับผมได้ไปอ่าน article หรือบทความต่างประเทศ
ครับ
เขามีการทำงานวิจัยแล้วเขาบอกว่าเร็วๆนี้เราจะได้ใช้ ก็คือมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับฉีดหรือทาก็ไม่รู้แล้วมันจะเป็นการกระตุ้นผมที่มันเคยหายไปเนี่ยให้ขึ้นมาใหม่งอกใหม่ไอ้นวัตกรรมนี้มันมีจริงและจะเกิดขึ้นจริงไหมฮะ
อ๋อครับ จริง อันนี้อยู่ในช่วงระหว่างการทดลองวิจัยนะครับ อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่ง
ครับ
นะครับฉะนั้นตอนนี้ก็ติดตามความเคลื่อนไหวไปก่อนนะครับ
ได้จากทางสมาคม
ครับ
ทีนี้สุดท้ายขอเคล็ดลับในการดูแลผมหนังศีรษะทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย โอเค ฉันจะอดทนรอ จะไม่เป็นอะไรตายไปก่อนจนกว่านวัตกรรมนั้นจะมา เราดูแลผมตัวเองยังไงดีครับอาจารย์ครับ
จริงๆผมก็เหมือนเอ่อเราต้องดูแลสุขภาพข้างในนะครับ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ไม่เครียดนะครับ ออกกำลังกายนะครับ และที่สำคัญถ้าเริ่มมีผมร่วงลองนับเส้นผมนะครับ ถ้าเกินหนึ่งร้อยเส้นอย่างที่อาจารย์ประวิทย์ได้กล่าวไว้ตอนต้นนะครับ ก็มาพบรีบมาพบแพทย์นะครับ มาพบแพทย์ที่สมาคมแพทย์ผิวหนังก็ได้ครับ หรือติดตามเพจของอาจารย์รังสีมานะครับ ครบเครื่องเรื่องผิวหนังนะครับ อันนี้ก็จะมีข่าวสารความรู้ต่างๆเนี่ยที่คอยให้ประชาชนเนี่ยได้ติดตามนะครับตลอดไปครับ
โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ อาจารย์ณัฐพลครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มันมีคุณผู้ชมไม่ต้องเสียใจไปนะ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผมบาง คือเล่าอย่างนี้ คือผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปประกวดเพาะกาย ตอนนั้นหุ่นดีมากเลยก็มีการพิจารณาใช้ฮอร์โมนอะไรด้วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นทำใจรับตัวเองอยู่แล้ว เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของฮอร์โมนที่อาจารย์หมอณัฐพลบอกเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้น ซึ่งรับได้ แต่พออ่าน article หรือบทความต่างชาติบ่อยๆเนี่ยมันมีหวังฮะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนอาจารย์รังสีมานะครับ ถ้าอยากได้ case study ผมบางผมร่วงและอยากได้ตัวทดลอง ผมยินดีไปไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่อาจารย์จะใจดีปลูกผมให้ผมก็ยินดีนะ <laughs> เอาต้องหาอาจารย์ณัฐพลใช่ไหมครับ โอเค เอาละครับทุกท่านครับ วันนี้นอกจากผมแล้ว อีกหนึ่ง session ที่อยากให้ดูและติดตาม รวมถึงน้องแจม และอีกคนหนึ่งที่จะมาครับ ที่มาพูดถึงเรื่องผิวอย่างมั่นใจและปลอดภัย จะมีอะไรน่าสนใจ วันนี้เรามีพิธีกรที่รับเกียรติมาร่วมบนเวทีกับเราด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับช่วง เรื่องผิวอย่างมั่นใจและปลอดภัยกับพี่หมอโอ๊คสมิทครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ๊ะอบอุ่นเป็นพิเศษมาหาผมเหรอ ตอบว่าไม่อย่างเต็มปากนะครับ ขอบคุณนะครับครับผมขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมิทธอารยสกุลนะครับ อนุกรรมการประชาสัมพันธ์สมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ แน่นอนวันนี้นะฮะเรามีเสวนามากมายนะครับ และหัวข้อต่อไปของเรานะค พูดถึงเรื่องผิวหนังก็คงหนีไม่พ้นเรื่องผิวพรรณและก็ความสวยความหล่อด้วยใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ผลลัพธ์แต่คือความปลอดภัย วันนี้ผมขอนำเข้าสู่ช่วง session ต่อไปนะครับ พูดเรื่องผิวอย่างมั่นใจและปลอดภัยครับแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ อยู่ในกระแสอย่างมาก มีหลากหลายประเด็นนะครับ ที่ข้องใจกันอย่างแน่นอน ใครมีคำถามอะไรอยากปรึกษา ตอนนี้คุณหมอนะครับ แพทย์ผิวหนังตัวจริงนะฮะ ประจำสมาคมของเรารอให้คำตอบอยู่ด้วยนะครับ หรือมีคำถามอะไรอยากจะถามกับวิทยากรของเราก็ฝากไว้ที่ทีมงานเราได้เช่นเดียวกัน แต่วันนี้ผมมาคนเดียวหรือเปล่าครับ ไม่ <laughs> อุ้ยรู้ก่อนแน่เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาคุยกับเขาสักนิดนึงก่อนดีกว่าไหม Special Guest ของเราในวันนี้นะครับ ไหนขอเสียงดังๆต้อนรับน้องแจมรชตะครับเดี๋ยวนะ
ครับ
ทำไมหล่อขนาดนี้
โอ้โห
หลังๆหล่อขึ้น
ผมว่าไม่แต่พี่หมอก็หล่อแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ
บ้าคำว่าต้องนานเนี่ยน่ากลัวมากเลย มันเกือบจะดีแล้วนะฮะ อันนี้พลังบวกเชิงลบนิดหนึ่งนะครับ
<laughs> เอาว่าหล่อเหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิม
ดีใจที่ได้เจอกัน ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับน้องแจมครับนะฮะ
ครับดีใจเหมือนกันครับพี่หมอ
ตอนนี้เห็นเลยว่าน้องแจมเนี่ยซุ่มทำผลงานอะไรเยอะมาก มีผลงานให้เราติดตามเยอะมาก
ครับ
ช่วงนี้เหนื่อยไหมฮะ ทำงานอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้ครับ
เอ่อทำงานไม่เหนื่อยครับไปไปเหนื่อยปีนเขามากกว่าพี่
นั่นไงกำลังจะบอกนะครับ รู้สึกว่าปีหนึ่งจะอยู่กรุงเทพน้อยมากนะครับ เห็นออก outdoor ตลอด
ใช่เป็นคนที่แบบ ชอบออกต่างจังหวัด
อยากเล่าให้เล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่าว่าทำไมถึงชอบไป outdoor ทำไมถึงชอบไปแบบเดิน trekking อะไรต่างๆ แบบนี้ดูรู้สึกว่ามันเป็นแนวใหม่สำหรับแจมเหมือนกันเนาะ
เออจริงๆมันที่ถ้าถ้าตามที่คนคนอื่นเห็นนะฮะอาจจะดูว่าเป็นสิ่งใหม่ๆในตัวผมแต่จริงๆอ่ะตอนที่ผมอยู่บ้านนอกอะครับก็อย่างนี้แหละฮะ
ครับ
ผมก็ไปเดินเดินเล่นๆตามภูเขาเพราะบ้านอยู่ติดภูเขา
เป็นคนเป็นคนรักธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นคนต่างจังหวัดแล้วคราวนี้เราก็อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้อยู่แล้วด้วยว่าผมอ่ะเป็นคนชอบแบบไปขึ้นภูเขาไปเห็นธรรมชาติเห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็เลยได้โอกาสว่าช่วงนี้มันก็เหมือนเป็นเทรนด์อ่ะ
อ่า
เอ่อคนคนสมัยนี้ก็แบบไป trekking กันเยอะไปเดิน
ครับ
trail กันเยอะผมก็เลยงั้นก็ลองดูแล้วกัน
ครับ
พอไปแล้วก็ติดใจ
ครับทริปล่าสุดไปไหนมาครับ
สนุก ล่าสุดไปที่เขาตีนไก่ครับ
ไปเขาไหน เขาตีนไก่มีใครที่ติดตามไหมฮะเขาตีนไก่ได้ดูเนาะใน ไอ จี ใช่ไหมครับ
ติดตามใน ไอ จี นะครับถ้าไปเองอาจจะอันตรายหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าไม่ผมดูจากที่ <laughs> อายุแต่ละคน
โอ้
ผมว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าอายุเยอะ
แรงมาก
ไม่ได้บอกว่าอายุเยอะแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะถ้าจะแซวแฟนคลับคุณขนาดนี้เนี่ยเห็นล่าสุดว่าเขาเขาลืมชวนใครไปปะครับที่มีคนมางอนๆอะไรคุณหรือเปล่า
คือ อ๋อ เอ๊ะผมก็ว่าแล้วพี่หมอไปฟอไอจีผมเนี่ยว่าแล้วไปส่องมาแน่ๆไม่คือคือพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเขาก็เป็นคนชอบออกกำลังกายอย่างที่เห็นแหละฮะแล้วก็
แอบอยากเช็คว่าไปแล้วเป็นไงบ้างนะครับ อ่า ครับ ครับ
ก็เคยคุยกันไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวผมไปผมชวนอะไรเงี้ยแล้ว
ครับผม ครับ
วันนั้นลืม
อืม
ลืมไปก็เลยไม่ได้ชวนพี่เขา
อ่าไม่เป็นไรวันหลังได้ไปด้วยกันแน่ๆนะครับ
ครับเดี๋ยวชวนพี่หมอไปด้วย
โอเคครับอ่ะสัญญาสัญญาว่าไปแน่นอนนะครับยังไงเข้าเรื่องผิวกันนิดนึงดีกว่านะฮะ
ครับ ครับพี่
ไป outdoor ขนาดนี้มีเคล็ดลับยังไงบ้างที่ยังรักษาผิวหน้าให้ยังหล่อใสแบบนี้ได้ตลอดครับหล่อไหมฮะ
โอ้
หล่อไหมฮะ
เอาจริงๆก็ผมอ่ะเป็นด้วยปกติของผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ทากันแดดเลยครับตั้งแต่เด็กๆแล้วพอมาทำงานวงการเราเจอไฟเจอแดดอะไรอย่างเงี้ยเยอะตลอดเวลาผมก็เลยอ่ะทากันแดดแหละอันดับแรกเลยที่ที่ที่ผมจะขาดไม่ได้เลยครับแล้วก็พอขึ้นขึ้นภูเขาไปอย่างเงี้ยเราจะไปเจอสภาพอากาศเยอะมากเจอทั้งแดดออกแล้วอยู่ดีๆฝนตก
เหรอฮะ อืม อืม ครับ
พอฝนตกเสร็จปุ๊บหน้าจะเริ่มซีดๆแล้ว
อ่า
หน้าจะแห้งๆผมก็จะเอาติดไปด้วยครับติดกระเป๋าไปด้วยก็จะมีกันแดดแล้วก็พวกแบบเออเขาเรียกอะไรเป็นน้ำน้ำตบเป็นอะไรพวกเนี้ย
ครับ อ๋อดูแลผิวมากขึ้นแล้วก็มีสกินแคร์
ใช่ครับก็ดูแลมากขึ้น
เป็นตัวเคล็ดลับ
ใช่ใช่ส่วน
อ่า
อ่าด้วยเวลาของผมด้วยแหละครับด้วยเวลาที่เราไม่มีเวลาไปเข้าแบบเอ่อคลินิกอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบดูแลได้ก็ดูแลแบบนั้นไปเลยอย่างเงี้ย
อะไรบ้าง ครับ คลินิกต่างๆอ่าก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ดูแลตัวเองด้วย
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้เนี่ยเรามีธีมนะงานเนี้ยมันชื่อว่า Skin Sense
สกินเซนครับ
นะครับก็คือผิวเนี่ยมันพูดได้เราเชื่อกันว่าอย่างนั้น
ครับ
สำหรับแจมเนี่ยถ้าผิวพูดได้เนี่ยแจมคิดว่าผิวของแจมกำลังพูดอะไรกับแจมอยู่ครับ
<laughs>
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมันกำลังโอดครวญหรือมันกำลังชื่นชมนะครับแจมรู้สึกว่ายังไงบ้างครับ
เอ่อ ประเมินตัวเองนะฮะก็ถ้าเป็นตอนนี้ผิวก็คงบอกว่าขอบคุณที่ดูแลแหละครับผมว่านะคงจะประมาณนี้แต่ถ้าก่อนหน้านี้ก็คงบอกว่าเฮ้ยดูแลบ้าง
อืม
ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงแบบขอบคุณนะที่
อ่า
ใส่ใจกันบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อน่ะอบอุ่นน่ารักดูแลผิวตัวเองนะครับแล้วเขาก็คงขอบคุณเราอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับอ่ะก่อนที่จะให้น้องแจมพักอยากให้ฝากนิดนึงช่วงนี้มีผลงานอะไรให้พวกเราติดตามกันบ้างนะ
ครับผมก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่ครับเป็นเอ่อละครคู่กับเอ่อเบสคำสิงห์นะครับชื่อ
อ่าน้องเบสนะครับ
น้องเบสนะครับก็ชื่อเรื่องว่าตามหารักที่เธอลืมนะครับเดี๋ยว on air เร็วๆนี้แหละครับตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
ครับ อ่า
แล้วก็เอ่อเข้าไปในโซเชียลผมได้นะครับพวก TikTok ไอ จี เงี้ยผมก็จะอัพรูปตลอดอยู่เรื่อยๆช่วงนี้อาจจะมีแต่แบบรูปเขียวๆในป่าหน่อยเพราะว่ายังอินกับตรงตรงการแบบไปเดิน
ครับ
trekking อยู่
ครับ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับอ่าขอบพระคุณน้องแจมมากๆเลยนะครับอ่าขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะครับ
ครับ เดี๋ยวขึ้นมาอีกเดี๋ยวขึ้นมาอีก
ใช่ใช่ใช่นั่งพักแป๊บเดียว
ขอบคุณมากครับ
ใจเย็นๆนะฮะทุกท่านเขาไม่ได้มาแค่นี้เดี๋ยวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับเข้าสู่การเสวนาของเรานิดนึงดีกว่านะครับแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป็นโอกาสที่ดี